น้องๆ คะ เราจะเสกขนมมานะคะ มาแล้วนะคะ
มาแล้วนะคะ
คือคันคือไซลิงหลอดสีสีเรนโบว์นะคะ
เหรอ เอามาจากไหนอะ
ไปซื้อมาที่ตลาดวัดค่ะ
ตลาดวัด
บางแสนค่ะ
โอ้ยพี่ ไหน วันนี้เบญ่ากับเบลเยียมไปไหนมา
ไป
งานวัดบางพระ
งานวัดบางพระ
ได้ของเล่นมา อันละเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
เข็ม
โอ้ยดูมันใหญ่เข็มใหญ่มากเลยอะ
เอาไปฉีดจมูกไหมคะ
เฮ้ย
พูดเล่น
เนี่ย
น้องๆ คะ เคยเคยโดนแมลงเข้าจมูกไหมคะ วันนี้แมลงเข้าจมูกเอาออกเกือบไม่ได้ ดีนะที่เอาออกได้อะค่ะ
แมลงอะไรอ่ะ
แมลงแมลงอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
ไม่
เอ้ย
เฮ
อ่ะไหนไหน้ลองกินดิ อันแรกเป็นสีชมพูอ่อนมันจะเป็นรสอะไรไหนบอกมาดิรสชาติเป็นไง ค่อยๆค่อยๆรสชาติอะไร
พี่โป้
พี่โป้
เออไอ้
มันเป็นเยลลี่ใช่ไหมมันเป็นเยลลี่นะ
ใช่เหมือนปีโป้
เออ ลองกินลองกินจะได้รู้ว่าสีต่อไปเป็นรสชาติ
อืม มันเป็นเยลลี่จริง
เออ หลอดละห้าสิบบาท หลอดละห้าสิบบาท
ๆ อืม
เป็นไง
แต่มันเป็นเยลลี่สีสีเนี่ย
อืม ไงเจ๊ไม่กินแล้วล่ะ
เอาเยี่ยมไปกินดิ
นะคะดูนะครับโล
เป็นไง
โลก่อนนะครับ
อร่อยมากเลยนะคะ
อืม
เฮ้ย
ว้าย
อ่า
รสชาติเหมือนลิ้นจี่นะคะ
ก็มันคือลิ้นจี่แหละ
นี่ครับดูนะครับ
งูจากสตรอเบอรี่
เด็กบ้านนี้ไม่ชอบกินลิ้นจี่ ไม่เอาเลย อ้าว เป็นไง
แล้วรสสีขาวแล้ว
ไม่อร่อย
อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มันจะเป็น เป็นอะไรวะ
สับปะรด
ไม่ใช่มันจะเป็นมะนาวอันเนี้ยมันมะนาวอืม
แล้วอันนี้อ่ะสีเขียวอ่ะ
เขียวเขียวสีเขียว สีเขียวนั่นแหละมะนาว แต่สีเนี่ยมันจะเป็นอะไรวะ
สับปะรดหรือเปล่าสีเหลือง
ใช่
มันมีอะไรอีกรสชาติอะไรอีกที่มัน มันมีรสชาติอะไรอีกที่มันเป็นสีเหลืองได้ มันเป็นยังไง
เปรี้ยวอ่ะ
นี่มาดู
อ่าเบย่าลอง
แหมข้ามลิ้นจี่ไปเลยนะ
ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว
อืม
หนูหนูแบบเปรี้ยว
เบลเยียมเบลเยียมใส่ชุดนอนอะไรอ่ะ
รสจังเลยนั่น
เสื้อเชอรี่
เป็นไง
กางเกงสิงโต
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรลิ้นจี่
ไม่ป๊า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 หนูไม่ชอบเยอะๆ หนูชอบกินน้อย
กินทีละนิด
อืม อืม
ยังไง แพงไหมอันละห้าสิบบาท
ไม่แพง
ถือ ตอนแรก ตอนแรกมาคิดว่ามันเป็นไอ้นี่ เออไอพวกเหล้าปั่นอะ
อืม
ๆน้ำมันเหรอ
เออเห็นมันเป็นถังๆคิดว่ามันมีแบบร้านเหล้าปั่นเขาแต่งร้านเหมือนร้านเหล้าปั่นเลย
มันมี มัน มันมีแบบหลอดไฟด้วย
เออเออมันมีแบบเป็นหลอดไฟด้วย
แต่มันจะไม่เปิดไฟมันไม่จะไม่มี
ไปซื้อมากินกันไปดูมาจากไหน
ดูจากไปดูจากในคลิปเขากินเขา
เยี่ยมด้วย
เออ
เขากินได้เล็กถึงใหญ่อะหนูก็เลย
อะไรคืออะไร
กินกินมา
เล่นไอ้เรนโบว์ไอ้นี่ไง บัวบัววาย
เบลเยียมไม่อี เบลเยียมไม่ชอบสิ่งนี้
ขอชิมหน่อยบัวบัวเอาไว้
มันเป็นยังไง
นี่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 
ไปแล้ว
ไม่ชอบไม่อร่อย
สรุปไม่ผ่านนะ ลูกเห็นมันไอ้นี่ พอยัง
มันก็รสชาติเหมือนเหมือนปีโป้แหละ
อืม
นะ เหมือนไหม
อืมก็มันเหมือนไหม มันเป็นแบบ ไม่เอา
เอาไม่เอา
ไม่ชอบสีขาว
อุ้ยแย่ง
มันมัน
แย่งกันกินแล้ว
มัน มันเหมือนแยมเหมือน เหมือนแยมอ่ะ แต่แบบว่าก้อนๆ
อ่า วุ้นวุ้น
แต่มันไม่วุ้นอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนแยมอ่ะ แล้วว่าต้องหายตัวดีกว่า
หนูหายตัวไปอีก
ไปเพื่อนไม่เอา
อ่ะ
อุ้ย
จะเสกให้
หืมเสกเลย
จะเสก จะเสก
อุ๊ย เยี่ยม
จะเสกไฟ
เอเล
ที่อันนี้ให้มันหาย โอมลูกกุยลูกกุยเอ้ยว่าหนูจะพูดอะไรให้ฟัง
เสกให้ฟันขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
ไหน
รอ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว อ้าวถอนสมอไปแล้วสองคน เจอเด็กขี้แกล้งแล้วหนึ่งฮึบอ้าว ปิดคลิป เหรอ